สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่นางสิพามาเที่ยวลาวเด้อจ้า มื้อนี้มานำกันทั้งหมด 8-9 คนพี่น้อง ทริปแรกของแม่นางเด้อจ้า ไปสิพาไปเบิ่งเลยจ้าพี่น้อง สถานที่ต่างๆ เนาะจ้า ไป ตอนนี้เฮาก็มาแวะตลาดพี่น้อง ตลาดของป่า ปูภูเขา ป้า แนมมาเห็นตั้งแต่อันไกล อยากได้เด้ เสียดายแต่บ่ได้เมือพี่น้องมื้อนี้
มีแท้ไข่
โลเท่าใดฮะ
80 เอ้ย
80 พัน
มีอันสุกแล้วบ่
อันสุกแล้วเฮาต้มให้ลูกเฮาเด้
อ๋อ
โลหนึ่งหาได้บักหลายโต
ป้า
โล 80
เสียดายบ่ได้เมือ
ก็ 80 นี่
อันนี้คือเป็นไม้อ่อยไฟเด้อพี่น้องนี่ ไม้อ่อยไฟ
เอากระปุกโยนใส่เฮาในไอ้
ปลาดุกกับป่นเด้
อันนี้อันเป็นสากกระเบือกับอันนั้นนะ อันที่คนเข่าค่ะพี่น้องอันนี้ แล้วก็มีขัน มีขันอันที่บูชาเนาะจ้ะ อันนี้คือเป็นเกาลัด เกาลัดลาวเด้อพี่น้อง เกาลัดป่าของประเทศลาว หน่วยใหญ่คัก มันหมากกะบก หน่อไม้กระแสน จะกินแกง
ก็ซ้ำ 160,000 ก็ซ้ำ 150,000 แล้ววะ
โลเท่าใดเอ่ย หน่อไม้กระแสน อยากกินแกงหน่อไม้กระแสน ยังบ่ได้เมือ เขาจะปอกสดๆ เลย
ใหม่หามาเช้านี้เลย
สะออนดิ อันนี้หอยโข่ง
เวลานี่แบบบ่เอาหัว
หอยโข่ง
100 เออ 200 บาท
อันนี้ไข่
หาผัวเลย กระเป๋ากันบอก มันก็จะได้ผัวจะบอก
อันนี้ไม้อะไร ไม้สวยเปล่า
แต่ผู้แม่ค้าอันนี้ก็มาก็ยังบ่มีผัวสิมาหาทางพี่ พี่น้อง จี่หอย
ซื้อแล้ว
นี่
อันละเท่าไหร่
พี่อ้อมมี 1 บาทไหม
1 บาทบ่
เขาไม่เอาเหรียญนะ
ไทยบ่
ไม่ใช่
ไม่เอาเหรียญ
ห้าอัน 20
นี่กล้วยปิ้ง
โอเค
เป็น 20 เนาะ
ห้าอัน 20 เนี่ย
เอาคือมีบาท
อันนี้มีอันจ้ามเอ็นกับอันจี่หอยพี่น้อง
อันนี้ก็ยังเล็กนะ กระเจ้าปลากระเจ้า
จ้า อันนี้กะปูแดงย่าง
สองอัน 20 บาท
อันละพันนะ
ไทยนะคะ ใช่ไหม โอเค
โอ้ย บ่ปานใดเลยเนาะ น้ำมือเนาะ วางก่อนก็ได้ค่ะคุณแม่ <laughs> นี่ กะปูแดงปิ้งเรียบร้อย อันนี้สิเป็นอันกะปูแดงสด โลเท่าใดนี่เอ้ย โอ้ โล 80 อันนี้ป๋า ป๋าเพิ่นบ่เปิด ย่านมันอันนั้น ย่านมันไป ป๋าหอยหลายเนาะ โลเท่าใดหอย เป็นกระสอบกระสอบเลย ตาแซ่บขนาด ไส้ต่ำเลย
ปลาแห้งบ่
โอ้ อันนี้ปลาแห้ง กบแห้ง ตาแซ่บเนาะ
ซื้อซอยเดี๋ยวสาว
สิไปทางหน้าอยู่ ยังบ่มีหม่อง <laughs> ปลาหอยเขาเจ้าหลายขนาด อันนี้ปลาดุก ปลาดุกไป ปลาดุกไป นี่ปลาไหล
เจ้าแหละ
เอี่ยนพี่น้อง เอี่ยนกับปลาดุกนา เป็นตาแซ่บเนาะ กล้วยปิ้งกันหลายหลายเฮาละสะอ่อนเอาไม้กระแสน อันนี้ก็จะเป็นปิ้งกระปูอีกพี่น้อง
แต่ปูปิ้งนี่
นี่ไข่ลูก อันนั้นผัก ปู ปูแดง ปลาหอย โอ้ยบ่ไหวใกล้บ่ได้อันนี้
อ๋อไปเมื่อละหอยพี่สาว
ปลา
ไปเมื่อละ
มาเก็บหอยเด้อฝนตก
ได้สเก็ตป่าอยู่
หอยไปละหอยขึ้น
หอยขึ้นหอยฝนตก ปลาไปหมดแล้ว
ระวังเลยมันจะไปแล้วมันไปเอา ซื้อช่วยนะครับ
ยังบ่ได้เมื่อไอ
เมื่อบ่ได้
อีกมือสองมือ
ซื้อไว้มันก็บ่ตาย
มันจิเน่าค่ะรถ แม่ค้าคนงาม ขายปิ้งหมกกล้วย ตลาดอันแคมทางเด้อนี่พี่น้อง ขายของบ้านๆเฮา นี่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่ สถานที่ถ้ำแอ่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางไปเลยจ้า สองข้างทางสิมีภูเขา เรียงรายกันแบบสวยงามเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ภูเขานี้ก็ ที่เฮาอยู่ฝั่งนครพนมแล้วเฮา มองมาทางฝั่งลาวค่ะพี่น้อง จะเห็นเป็นภูเขาตัวนี้เลยจ้า ภูเขาเพิ่นก็งามงามพี่น้องมื้อนี้ หมอกบ่หลายเนาะจ้ามื้อนี้แต่เห็นภูเขาได้ชัดเจนเลยจ้า มื้อนี้แม่นางสิพามาสัมผัสกับภูเขาแบบใกล้ชิดเลยจ้า พี่น้อง อยากให้พี่น้องมาสัมผัสได้ด้วยตัวเองจ้า ตัวจริงงามหลายกว่านี้หลายเท่าเลยจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า ผู้ใดสนใจก็จองกันเข้ามาได้เลยจ้าแม่นางพาเที่ยวท่าแขกเด้อมื้อนี้ ทางสองข้างทางก็มีแต่ภูเขาพี่น้องงามงาม แนมไปเห็นป่าเห็นต้นไม้แบบเขียวชอุ่มเลย นี่จ้า งามคักเลย ตัวจริงหางามกว่านี้พี่น้องแบบเฮา มองได้เห็นแบบ ทุกซอกทุกมุมแบบรอบเลยหั้นนะจ้ะ เฮาถ่ายวิดีโอมันก็อาจสิแบบว่าเห็นบ่คักปานใดเนาะจ้ะ เห็นบ่ค่อยชัดปานใด นี่ สัมผัสแบบใกล้ชิดเลยจ้ะมื้อนี้ งามหลาย จากท่าแขกออกมาถ้ำแอ่นก็ประมาณ 15 กิโลเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ภูเขาเพิ่นก็รถตู้เพิ่นก็จอดให้เราได้ถ่ายรูป นี่จ้า ระหว่างข้างทางก็มีน้องงัว ย่างเรียงรายกันเต็มเลยเนาะจ้ะ งามพี่น้อง โอ้ย เบิ่งรถใหญ่เพิ่นแซงกันมา นี่ ตอนนี้ก็ใกล้สิเข้าฮอดทางถ้ำแล้วจ้าพี่น้อง สวยงามมาก เส้นทางนี้สิเป็นเส้นทาง รถขนส่งไป ชายแดนเวียดนามเด้อจ้าพี่น้องเลยมีรถใหญ่หลายค่ะ รถใหญ่แล่นหลายเส้นทางนี้ ทางก็เลยเป็นหลุมเป็นบ่อนิดหนึ่ง ภูเขา แนมมาจากฝั่งไทยงามเรียงรายกันอยู่ มื้อนี้แม่นางก็พามาสัมผัสใกล้ๆเลยจ้ะ เต็มเลย ถ้าพี่น้องกันผู้ใดที่แบบว่าไปเวียดนาม ก็ใช้เส้นทางนี้ได้พี่น้อง เพราะว่ารถขนส่งสินค้าเพิ่นก็ไปฮอดด่านจหลอเลย ด่านชายแดนเวียดนาม มีแต่รถคันใหญ่ๆ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์บ่เป็นตาขี่พี่น้องย้าน <laughs> รถคันใหญ่ๆเลย โอ้ย อ่อนซอนภูเขาเด้เนาะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาสัมผัสกัน คักหลายงามหลาย เส้นทางนี้เราสิขับกัน ประเทศลาวสิขับรถฝั่งขวามือเด้อจ้ะพี่น้อง ฝั่งไทยสิขับซ้ายมือ ถ้าพี่น้องท่านใดแบบสะดวกเอารถส่วนตัวมาก็รถส่วนตัวมาก็ได้เด้อจ้า นี่ภูเขา งามขนาดเลยจ้า ระหว่างทางไปเนาะจ้า ตีนเขาเพิ่นก็มีเฮ็ดนา มีทุ่งนานำเด้จ้ะพี่น้อง หลายเลย มาสัมผัสกันได้จ้า หน้าหนาวนี่อากาศหนาวแรงเลยพี่น้อง เพราะว่าภูเขาเพิ่นนั่นมีต้นไม้หลายเนาะ หนาวหนาวอยู่ทางนี้ค่ะ นี่จ้า ตอนนี้เราก็มาฮอดทางเข้าถ้ำแอ่นแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ ฝนตกน้ำหลาย น้ำหลายเพิ่นก็พากันมาตึกสะดุ้ง ป๊าได้หลายขนาดพี่น้อง เบิ่งเพิ่นยอเพิ่นยกแต่ละบาทปูปลา อุดมสมบูรณ์คักเนาะ นี่เราก็สิเดินทางเข้ามาทางหน้าถ้ำแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่ถ้ำเพิ่นก็สิอยู่ในภูเขาเลยเนาะจ้ะ เป็นลูกหนึ่งเลย ถ้ำนี้สิเป็นถ้ำหินเด้อพี่น้อง บ่แม่นถ้ำภูเขาดินนะ เป็นภูเขาหิน ตอนนี้เราก็ได้เดินทางเข้ามาข้างในถ้ำแล้วพี่น้อง นี่จ้า เข้ามาบ่ไกลเด้อ จากปากทางเข้ามา ต้นไม้ก็เต็มสองข้างทางเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่เข้ามาแป๊บเดียวก็ฮอดแล้ว นี่สิเป็น นี่เราก็มาฮอดแล้วจ้า รถตู้ก็มาหลายคันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง มีถ้าผู้ใดแบบนั่งเรือมาบ่มีรถก็สามารถเหมาสามล้อได้เด้อจ้า นี่เราก็มาฮอดมาถึงกันแล้วนะจ้า พี่น้องตอนนี้เฮากะสิย่างอันเข้าถ้ำเลยเนาะจ้านี่สิเป็นเขาเลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่ย่างเข้าไปน้ำตอนนี้ก็แห้งแห้งเนาะจ้ะ นี่สิเป็นหน้าถ้ำแอ่นเลยจ้า
เอาเลย
อันนี้สิเป็นปากทางเข้าถ้ำเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ ยามฝนเนาะจ้ะ น้ำไหลจักหน่อยพี่น้อง นี่หรือว่าเขาสิไปย่างทางพ้นก็ได้ ย่างตรง เหล็กสีส้มนั่นคือสิเป็นสะพานพี่น้อง สะพานย่างไปจ้ะแล้วก็ไป ย่างผ่านแม่น้ำไปทางนั้น นี่ งามด้วยจ้ะพี่น้องอยู่ถ้ำนี่นะเย็น เย็นถ้าเป็นยามร้อนก็สิมีคนมานั่งเล่นนั่ง อันพักผ่อนกินกาแฟพี่น้องหลายจ้ะนี่ ก็เริ่มเข้ามากันแล้วไป
สวยมาก
น้ำตกสวยข้างในยิ่งสวย
เหรอ
ไป
มันจะไม่ถล่ม
ไม่ถล่มหรอก
ถ่ายให้หน่อยตรงนี้น่ะ
มาแต่พี่น้องตอนนี้เราก็เจียนย่างเข้าไปข้างในถ้ำกันเลยเนาะจ้า
เย็นมาก
โอ้ เหยียบมาถึงบันไดพี่น้อง
เรียกลงไปตรงนี้
โอ้ น้ำสวยมาก
อ๋อ ไม่ยากเหมือนกัน
โอ้ยน้ำแห้งแท้ให้ได้สิกล้าเข้าไปเนาะพี่น้อง
น่ากลัวมากเลย
โอ้ ปลา ฝนตกน้ำแห้งแห้งน้ำนี้คือออกมาจากข้างบนถ้ำเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เข้าไปข้างในงามงามแต่ว่าเฮามื้อนี้ สิไปได้ยังบ่ล่ะ น่ากลัวเนาะ
เออ บันไดน้ำก็กัดเซาะ
โอ้ ที่จริงมันสิย่างเข้าไปได้พี่น้องเป็นบันไดไปเข้าไปเลยจ้ะนี่เข้ามาย่างตรงนี้ก็ได้จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ น้ำแห้งโพด ไม่ไหว อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ข้างหน้าเนาะจ้ะ ข้างหน้าข้างลุ่ม น้ำอันนี้คือออกมาจากทางถ้ำหมดเลยเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ป้าพี่น้องน้ำแห้งขนาดแต่ว่าทางในงามงามเป็นหินย้อยหิน น้ำย้อยออกมาจากถ้ำ นี่คือฝนบ่ได้ตกเด้อจ้ะพี่น้องแต่น้ำเพิ่นย้อยออกมาจากหิน พี่น้ำย้อยลงมาจากหินตรงนี้เห็นบอกตกลงมาถึงตรงนี้ นี่จ้ะพี่น้องตอนนี้จ้ะลูกทัวร์เขาก็จะเข้าไปย่างไปข้างในเนาะจ้ะไป น้ำอันนี้ก็คือย้อยออกมาจากหินทั้งนั้นเลยได้นี่พี่น้องนี่แม่นางสิพามาเบิ่งตัวนี้ บ่แม่นฝนตกเด้อจ้ะ ย้อยออกมาจากหินล้วนๆเลย นี่ก็ที่เป็นข้างในถ้ำ โอ้ยขอใส่เด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพราะเพิ่นปิดไฟแสงสี นี่ก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้า นี่เพิ่นก็ติดไฟให้ทุกอย่างเข้าไปเบิ่งเลย นี่จะเป็นข้างในถ้ำ โอ้ต้องมาหน้านั้นเนาะพี่น้อง ต้องมาหน้าแล้ง นี่ปกติมีคนย่าง มีบันไดให้ย่าง อันนี้จะเป็นน้ำย้อยจากหินล้วนๆเลยได้นี่จ้ะพี่น้องนี่ อ๋อข้างในถ้ำเพิ่นงามหลายเด้อจ้ะ น้ำย้อยออกมาจากถ้ำเลยจ้ะพี่น้อง งามค่ะอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้มาสัมผัสเนาะจ้ะ เนี่ย อ๋อ ถ้าหน้าแล้งค่ะพี่น้อง เพิ่นสิมีให้นั่งเรือ นี่ข้างในมีเรือให้นั่งนะคะ แต่ว่าเฮาคือสิบ่เข้าไปฮอดพุ้นดอกเนาะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นทางออกแล้วจ้ะพี่น้องนี่ ถ้าไผอยากขึ้นเรือลอดถ้ำก็ขึ้นได้เนาะจ้าแต่ว่า หน้าฝนน้ำไหลบ่แนะนำมาจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ ปั๊บบัดนี้เราก็จะออกไปหาเพิ่นอยู่ข้างหน้าเลย นี่ก็จะเป็นทางออกจ้า เฮาก็สิย่างย้อนกลับเข้าไปทาง ออกไปทางเดิมเลยเนาะจ้ะพี่น้องนี่ พี่น้อง ตอนนี้แม่นางก็เข้าไปย่างในถ้ำออกมาแล้วเรียบร้อย บรรยากาศแบบงามหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เย็นๆ อยู่ตรงนี้ค่ะ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่นางก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้แม่นางและครอบครัวสาวลาวเซโนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง สบายดีจ้า บ๊ายบาย